มาดูเขมรลำขวานบ้างครับ
พม่าครับพม่าพม่า
เดินเดิน
เยอะ เยอะ
ดีมาก ลุงนายเป็นคนสอน ให้พวกเราทั้งสองคน
ฝากไว้ด้วยครับเด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า น้องอังเปาสุดที่รักครับ
รถยนต์ทะเบียนบอยไม้สรสีหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับอยุธยาขณะนี้รถพังนะฮะเกิดอุบัติเหตุครับไปดูรถด่วนครับ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเข้าไหมเข้าไหมอ๋อไม่เข้าไม่เข้า
เมื่อกี้อุตส่าห์รับแล้วนะยังไม่เข้าอยู่เนี่ย เออรับใหม่รับใหม่ ไหนดูดิทำไมเฮ้ย
เป็นยังไงเป็นยังไง เข้ายังเข้ายังเข้ายัง
เข้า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 
ออกเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าเข้าเข้า
ถามว่าแบกขวานกลับบ้านครับ
โอเค
เสียงตบมือให้กับหนุ่มผู้นำทีมงานนีโน่สุดที่รักและน้องเต่าครับ